ผู้เพิ่นเกิดยากเพิ่นก็สิแต่งตะเว้นแน่แล้วเนาะ
อะไรก็
เอี้ยเลย เอี้ยแล้วเฮ็ดคัก
บอกคันบ่คันบ่คันคันบ่คันเอาออกกับเฮ็ดโลดเพราะว่าเฮ็ดแล้ว
มื้อนั้น มื้อนั้นยีผมยีจนว่าแม่บอกว่า อ่าลาต่อไปนี้บ่ต้องยีผมแม่ได้บ่เฮ็ดจังไดก็ได้ที่แบบว่า เฮ็ดจังไดก็ได้ที่แบบว่าหัวแม่เนี่ยบ่เจ็บเพราะว่าเจ็บหัวมาค่ะ
เอาอันหมู่ข่อยเฮ็ดอันอีหลาเฮ็ดมันมันสิบ่ยีบผู้ข่อยเด้ข่อยสิใส่แต่แฮ่แล้วก็สิเฮ็ดผมแบบว่า
สระผมซุมื้อฉันต้องสระผมซุมื้อเพราะว่าสเปรย์
เออ
หลายอย่างแฮงเอี่ยแล้วเฮ็ด แล้วจัดเต็มเดี๋ยวความที่ว่าเป็นกระเทยเต็มตัวไหม แบบปล่อยเขาแบบว่าอันนี้บ่มี
มันต้องเป๊ะ
สี่ฟองมือหนึ่ง
แต่ภาพมันดี
ก็ดีอยู่แต่หัวสิลกตอนนี้
เล่นยวนวังสะพุงจ้า คิมมี่ขอบคุณนะคะ
พี่แอนอรดีงานงิ้วบ้านผือสวยมาก
เมื่อคืนนี่ ใส่สุดจีน
อยู่บ้านผือ
เนาะ
พี่แอนมาวังน้อยสเอาสูก็ว่าไปติ๊กต็อกดีอยู่เนี่ย สูที่ว่าเรา ผ่านไม่บัตรสลีอยู่นี่อ่าน
เอามันมันมันบ่ได้เป็นข้อความเดียวกันติ
บ่ละ
ติ
เออ
เอา
ก็ได้แต่มีแต่แอนอรดีสวยมากแอนอรดีสวยมากนี่ รู้เข้าไปติ๊กต็อกแอนอรดีบุตรอ่ะ เอ๊ะ กูจิสนาอ่านบ่
เป็นอย่างติ
เออ
แม่อย่าวีนแม่มื้อนี้วันพระแม่มื้อนี้วันศีล
บ่ได้เห็นชื่อไม่บัตรสลีจากกันอยู่
แม่มื้อนี้วันศีล
แม่นบ่
ไหว้พระไปเหรอ
ไว้เรียบร้อย
ชอบพี่ใหม่สานตะกร้อแบบนี้ จริงๆก็ใช้ตะกร้อจริงเอามา ตะกร้อจริงเอาไปพ่นสีเนี่ย อยู่ตรงไหนก็นั่นไง มูเธอกับยูโบเป็นเธอกับย่องแล้วแน่จะอีหยัง
ก็เลยศูนย์
เออหุ่นดีชอบ
โอ้ยเจ็บคอ
เสีย สะโพกนมเป็นนม ตูดเป็นตูด
ที่สุด
เอวคอดกว่าแอนอีกนะ แต่เชื่อไหมว่าใส่ใส่เสื้อผ้าไซส์เดียวกันเนาะตอนนั้นเนาะ
ตอนไหน
อ๋อตอนนั้นอยู่ประถมเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ฟิวฟิวใส่ คุณแอนผมคือ แตกไปว่าสั่นบัดนี้บ่คันได้ไปร้านอยู่ทำใจว่าได้ค้านขี้ค้านไปย้อมตัวนี้ขี้ค้านไปเฮ็ดผม มันแดงออกเหรอ
เออฉันนัดแล้วแล้วฉันก็บ่ได้ไปจักเทีย
อันบัดนี้ความหมายก็สิไปร้านไอ้ปาล์มบ่แม่นหยังเลยมันเฮ็ดไว้ อันแบบมันเร็วแหมแบบปึ้งปึ๊บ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 ไปโหลดแล้วก็ล่างแล้วก็ โหลดจังซี่แหมแต่ว่าคือถ้าพี่เอ็มแกจะละเอียดไงถ้าลางเที่ยสี่ทุ่มนี่ตีสี่พุ่นเด้จังซี่แล้ว ก็เลยบ่บ่ได้ถ่า ซื้อเตียงสระผมไปแล้วที่บ้านน่ะ ว่าสิให้แต่ว่ามันมันยังต่อไม่ได้ไง
เออเลิศ เลิศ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 
หนุ่มต่อต่อ พี่แอนทำไมพี่บอยหล่อ
เอา ก็คน
เออ
คันบ่รอก็บ่เอามาเฮ็ดผัวบ่
เออ แล้วรอแต่ไหนบอก
ผมก็เฮ็ดเพื่อกันห้า
<laughs> พี่บูเกิด
ย้ำจูบไปสิ เออ
เบิ่งจะเฮียแน่เฮียเฮียตุกโตจริงร้องหนาดิ อีหลีพี่ขอบคุณค่ะ
เอาคือว่ามีผู้ใดเปย์เนี่ย
ค่ะ น้องแอนเปลี่ยนสีผมให้เข้มขึ้นใช่ ที่แรกมันเข้มมากเลยค่ะ แต่ว่า hairpiece แอนอะ hairpiece มันก็จะ มันก็